สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พี่เอฟต้นไม้มาอีกแล้วหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน ว่าเป็นต้นอะไรวันนี้ โอ้ แพ็คมาดีมากเลย ดู แพ็คมาดีมากนะคะ นี่ นี่มีต้นไม้อยู่ในนี้ เป็นชายชลอีกแล้วค่ะ เคยไหมที่เราคิดว่าเอฟต้นไม้แล้วเราจะคิดว่า อ่ะ เป็นการเอฟครั้งสุดท้ายละไม่เอฟละจะประหยัดตังค์ไว้ ไม่มีสัจจะในหมู่คนรักต้นไม้หรือเปล่า
จริงๆแล้วต้นนี้พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจเอฟนะ แต่ว่ามือมันลั่นเท่านั้นเองนะคะ
Okay. Yeah.
แพ็คมาดีค่ะ เจ้านี้ นี่พี่สั่งเป็นต้นที่สองนะคะ ชายชลเนาะ นี่ เห็นไหมคะ น้องแต้มมานิดนึง ปีนี้แต้มมาด้วยนะคะ น่าจะเป็นรอย ขนส่งน่าจะโยนนะคะ กล่องแตกเลย ถ้าแพ็คมาไม่ดีเนี่ย มีหวังต้นไม้เละแน่ นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน
พยายามจะไม่ให้โดนใบเขานะคะ นี่เป็นหนังสือพิมพ์ชุบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ชั้นต่อไปก็เป็นทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ชุบน้ำมา ว้าว ดูต้นแข็งแรงมากเลย
ชึบ โอ้ น่าจะ
ใส่กระถางอื่นมา ดูรากน้องนะคะ เนี่ยค่ะ รากเดินแข็งแรงดีค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ก่อน
ต้นนี้พี่เอฟมาในราคา 650 บาทพร้อมส่งค่ะ ตอนนี้พี่ก็มีชายชล2ต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าแต้มมีสัก 2-3 ใบเนี่ย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่จะแบ่งให้ไปเลี้ยง1ต้นนะคะ โอเค คลิปนี้สั้นๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ